ตอนอุ้มหน่อยได้ไหม แม่แอบชวนพ่อมาวิ่งออกกำลังกายแข่งกันค่ะกรรมการก็ไม่ใช่ใครหรอกค่ะพี่ไอคอนนี่แหละแม่ก็ตั้งใจจะเอาชนะให้ได้แต่ฟังเสียงเชียร์และกรรมการไม่เข้าข้างแม่เลยค่ะเชียร์พ่ออย่างเดียวพอถึงเส้นชัยสภาพแม่ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ โอ้เหนื่อยโอ้เหนื่อย
อายาดมครับ
เหนื่อยและแม่ก็ขอขี่หลังไปหาที่นั่งหน่อยนะคะพ่อไอพ่อเก็บกดอะไรมาแหละไม่ได้ตั้งใจให้แม่ขี่หลังหรอกวางแบบเนี้ย โอ้ยแรงมากโอ้ยแรงมากโอ้ยแรงมาก
แรงมากจริงๆนะครับแม่
เนี่ยไม่ใช่แค่วางแรงนะคะพอพี่ไอคอนเอาน้ำมาให้ก็แอบทำแบบนี้อีกเก็บกดอะไรคะพ่อ
แล้ว หมดแล้ว
พ่อใจร้ายมาก
หากินเองก็ได้งอ ตอนอาการหนักแล้วนะ เนี่ยแม่ก็เตรียมร่มไว้แหละกลัวฝนจะตกดูโน่นเห็นไหมคะฟ้าครึ้มค่ะเหมือนฝนจะตกเลยวันนี้อากาศก็เย็นเย็นค่ะสบายมากทุกคนยืนท่ามกลางฝนฟ้าครึ้มๆแบบนี้ เย็นสบายเนี่ยถ้าได้ฝนมาอีกสักนิดนะจะเย็นกว่านี้อีกค่ะ พูดละฝนก็มาเลย เนี่ยบอกแล้วว่าฟ้าครึ้ม ฝนจะตกเนี่ย แดดเปรี้ยงขนาดเนี้ยฝนที่ไหนจะตกอะเนาะ
อาการหนักแล้วครับแม่อาการหนักแล้วครับแม่